ถ้าสำหรับภายในตัวตนของแต่ละคน ถ้าเขาเข้าใจว่าเขาเป็นอะไรมากขึ้น เขาจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นละกันในความรู้สึก คอนฟ lict กับตัวเอง ว่าเออเราก็สามารถเป็นผู้ชายที่สาวได้นะ แสดงออกทางอารมณ์ได้นะ ร้องไห้ได้นะ เพราะหลาย ๆ ครั้งอะ gender expression ก็จะถูกกดทับโดยบริบททางวัฒนธรรมเนอะเช่น เป็นผู้ชายห้ามร้องไห้ ห้ามแสดงออกแบบซึ่งอารมณ์หลาย ๆ อย่างเนอะ ซึ่งโอเคในงานบำบัดเราก็จะเห็นกันว่าหลาย ๆ ครั้งก็จะมีเคสที่เข้ามาเป็น emotional suppression ที่ทำให้เกิดปัญหาเนอะ ห้าแกนไม่จำเป็นต้องสอดคล้องไปในทางเดียวกัน คือเราอาจจะเกิดมาเป็น biological เป็น male ก็ได้ แต่ identity เราเนอะ เราอาจจะเป็น asexual ก็ได้ก็คือรู้สึกไม่ฝักใฝ่ทางเพศเลย ก็คือไม่ดึงดูดต่อเพศใดเลย แต่เราสามารถมีความรู้สึกโรแมนติกได้ กับเพศใดเพศหนึ่งหรือสองเพศก็ได้ แต่แค่ไม่อยากมีกิจกรรมทางเพศ คือไม่ได้รู้สึกว่ามีก็มีก็ได้หรือไม่มีก็ได้หรือไม่รู้สึกเลยสำหรับคนเรียนรู้มันก็คงทำให้ตัวเองคลายความสงสัยในตัวเองลงเนอะ แต่เราคงไม่สามารถแก้ความสงสัยของคนอื่นได้ ถ้าเราเรียนรู้แล้วเราเข้าใจว่าเออโลกมันมีความหลากหลายมาก มันมีแต่ละคนล้วนเป็นดอกไม้ที่เป็นคนละดอกกัน ไม่จำเป็นต้องบอกเป็นดอกไม้ที่เหมือนเหมือนกันได้